เราปลื้มกันบ้างไหมจ๊ะที่ เราได้ช่วยกัน ทำโครงการอุปสมบทหมู่มา ตั้งหลายหลายครั้งอย่างเนี้ย ปลื้มไหมจ๊ะ เออ นี่เนาะ เราได้ สร้างพุทธบุตรสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเกิดขึ้น ในพระพุทธศาสนาในยามนี้เห็นไหมจ๊ะ ชวนมาบวชแล้วเราก็ยัง ได้สนับสนุนในทุกๆด้าน ทางด้านฝึกตนตนนี้เป็นตบะบวชบวชมาบวชแล้วก็ให้มาฝึกตนตนถึงมาเป็นตบะเป็นพระแท้เนี่ย เพิ่มขึ้นในพระพุทธศาสนาอย่างนี้เราปลื้มไหมจ๊ะ เออนี่เนาะ นี่ไง ที่เราทำไปตั้งหลายครั้งแล้วเนาะต่อเนื่องมายาวนานโดยเฉพาะ โครงการแสนรูปทุกหมู่บ้านตัวไทยในครั้งนี้ครั้งที่ห้าแล้ว ครั้งที่ห้า ดังนั้นเราเราอุ่นเครื่องมายาวนานเนาะ อย่างต่อเนื่องไปเลย บวชทีๆอย่างเนี้ยเรา เราเบื่อกันมั้ยจ๊ะ เหนื่อยไหมจ๊ะ อ๋อนี่นะโอ้ทำไมฉลาดฉลาดนะ <laughs> ฉลาดหาบุญจริงๆเลยนี่เนาะ เออนี่ไง พระพุทธศาสนาในยุคนี้ต้อง ฟื้นฟูด้วย มือเรา มือของเรานี่เนาะ สำคัญทีเดียวต้องเอาฟื้นให้ได้เลย นี่จ้ะเพราะฉะนั้นทุกท่าน ทั้งบนผืนแผ่นดินไทยและทั่วโลกก็ต้องมาช่วยกันนะ ผลงานก็เป็นของทุกท่านผลบุญเป็นของทุกคนจ้าสาธุ